แปดโมงสิบสามแล้วนะคะ เรานัดพี่กั้งไว้แปดโมง
อ๋อ
อยู่หน้าห้องแล้ว เปิดประตู
โอเค
Two thousand years later.
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
เดี๋ยวก่อน เปิดรายการก่อน
เอาสภาพนี้เลย สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gukang Channel พอแล้ว ทีนี้นะคะจะมาทำ vlog ติดตามชีวิตกั้งนะคะว่าหนึ่งวันกั้งทำอะไรบ้าง อย่างตอนนี้นะคะเป็นเวลา เก้าโมงครึ่งเราจะไปเวิร์กพอยต์นะคะไปถ่ายรายการ เดี๋ยวเรามารอดูว่าภารกิจวันนี้เรามีอะไรบ้าง พูดเลยว่าเยอะชิบหาย
ไอ้ไหนลองพูดสิ
อะไรวะ เออวันนี้เราไปไหนบ้าง
วันนี้เราจะต้องไปเวิร์กพอยต์เสร็จแล้วไปอัดรายการเสร็จแล้วไป เสร็จปุ๊บก็จบภารกิจวันนี้ เฮ้ยอย่าเลยหน่อย
เฮ้ย ได้ดิวะ พร้อมพร้อมมากขอกาแฟก่อนตอนนี้ เมืองรังสิต
ร้องเพลงหน่อยค่ะ
หอบหมวกเอาไปฝากป่าป่าไปหน้าพลอยไปหลังหัว
ไม่ได้ได้เยอะขึ้นกว่า คิว แอนด์ เอ เลย
เออหอบหมวกเอาไปฝากป่าป่าไปหน้าจำได้แค่นี้แหละ ขอบคุณค่ะ หัวไม่ใช่ของกูกูแค่แบบฝากไว้นี่นะคะเราก็อยู่กันที่ลานจอดของ Workpoint นะคะ นี่แล้วเราก็ได้อาหารคลีนนะคะจากร้าน Food Fit Farm ส่งมาหลายอย่างมากเอาจริงน่ากินทุกอย่างเลือกไม่ถูกสปาเกตตี้เขียวหวานปังนี่มันน่ากินมากไม่เหมือนอาหารคลีนเลยอะ
ไหน อ่ะเห็นหมด
เจอปืนโอ้ขัวเก่ง ขัวเก่งเนี่ยขี้แตกไปเลย
โอเค
นี่ ตอนนี้กินไม่ทันเราหอม
อ่ะกินเสร็จแล้วไปปิด
อิ่มแล้วมึง
Run.
มึงมึง ขี้แตกไปเลย
ทำไมชุดนี้อ่ะ
ทีมงานบอกว่าแต่งตัวโป๊ไป เดี๋ยวเขาจะให้ถอดบนเวทีทุกคน
อย่าถอดเกินนะ
เย่ตอนนี้เราถ่ายรายการเสร็จแล้วนะคะ เลทไปนิดนึงไม่เป็นไรเราก็จะมีเวลากินข้าว น้อยลงเพราะฉะนั้นเราก็จะกินบนรถนะคะ จุดมุ่งหมายของเราต่อไปก็คือ The Street รัชดานะคะ Mini Size Dance Studio ของเรานั่นเอง ระหว่างรอแก๊งลูกลิงมาเรียนนะคะ เราก็จะถ่ายคลิปงานก่อน TikTok นี่แหละสักสองสามคลิปใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะคะ ชุดที่หนึ่งงานที่หนึ่งเริ่ม
Come take a lick on the lolly, yeah. Would that fit in a Rari? Nah. Let me take a bite of that nani.
โอ๊ยเจ็บมาก มาทำอะไรครับเนี่ยและนี่ก็คือภารกิจที่สามนะคะ ก็คือสอนแก๊งลูกลิงนั่นเอง เดี๋ยวให้แก๊งลูกลิงแนะนำตัวตั้งแต่ลูกศิษย์คนแรกเลยอ่ะ
เนยค่ะ ซันเดย์ค่ะ ปอนค่ะ
เอาละค่ะเราก็จะให้น้องๆนะคะ พูดถึง Gukang นะคะสามพยางค์นะคะ เริ่มจากน้องเนย
ไม่เหนื่อยเลยค่ะ แล้วก็
สามพยางค์
สามพยางค์ ไม่เหนื่อยค่ะ อย่างเงี้ย
ยืนหนึ่งค่ะ
เออ
แซ่บมากค่ะแซ่บมากค่ะ
เย้
เอาละ
เรียน private เสร็จแล้ว ต่อไปเราจะไปถ่าย TikTok ติมออน ไป ไป ตัวอะไรวะ ห้าหกเจ็ดแปดเอวลันปัดลันปัดลันปัดเอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงเอวมันลัน เสียง จริงมันซนกันมากเลยอะเล่นมากกว่าเรียน
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
เป็นเด็กดี
วางแผนอะไรกันอีกอะ
กูยังจำเป็นอยู่ไหม
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไร
ออกไปก็ไม่มีใครรู้ อะไร อะไร ไม่เรียนแล้วมั้ง
เฮ้ย หนูรู้แล้ว
โอ๊ย เฮ็ดอีหยังกันนี่
เฮ็ดอีหยังกันนี่
โอ๊ยจะมีอย่างดอกเงิน
โอ๊ย
บายพูดไม่ได้
ไม่เหลือพี่เลิฟ
ต่อไปก็จะเป็นคลาสรวม อ่ะ
เข้าไหม เข้าค่ะ เข้าไหม เข้าค่ะ เข้าไหม เข้าค่ะ เข้าเปล่า เข้าค่ะ เข้าเปล่า
ไปงั้นเราไปกันเลย
เดี๋ยว แต่ว่าเราต้องเปลี่ยนเป็นธีมสีม่วงก่อนนะครูใช่เอามาแล้วนะครูครูมาป่ะใช่เอามาเปล่า
เอามา คือวันหนึ่งกูต้องมีชุดกี่ชุดก่อน กูยังจำเป็นอยู่ไหม อ่า ขึ้นแล้วลงแอนชะแอนชะ ลง ต่อไป
เสร็จค่ะแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ไม่รู้สึกยังไง เหนื่อย เหนื่อยใจ
ใครทำเหนื่อยสุด
ตอนนี้สอนเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไป เอ้ยเราจะไปรูทกันต่อ ก่อนจะไปรูทเราไปซื้ออาหารหมาให้เด็กพวกนี้ เอ้ย เราไปซื้ออาหารหมาให้น้องใต้ทางด่วนนะคะ ไปเปลี่ยนชุดแล้วว่าหลบ
น้องใต้ทางด่วนเรียกค่ะ
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
Five minutes later.
ตอนนี้นะคะพร้อมทำงานแล้วแต่ว่าก่อนที่จะไปรูทนะคะ เราจะไปแวะห้วยขวางไปซื้ออาหารให้น้องหมาก่อน
ทำไมไม่ไปรูทเลยอ่ะ
เพราะว่าน้องใต้ทางด่วนชอบกินสาขาห้วยขวางค่ะ กูซื้อมาทุกเจ้าแล้วมึง เท่าไหร่นะคะ
ไม้สิบบาทจ้ะลูกค้า
เอายี่สิบไม้ค่ะ
ค้ากินร้อนไม่
ไม่ต้องอุ่น
ได้เลยแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ
ได้ค่ะ
ชื่อร้านหมูปิ้งสูตรโบราณ
หมูปิ้งสูตรโบราณ
นะจ๊ะ
อยู่ที่ ห้วยขวางนะคะ
ห้วยขวางที่โบราณจ้ะ
ตามนั้นนะทุกคน
จ้ะยังไม่ได้ยังไม่ได้ทำป้ายว่าจะทำป้าย
อ๋อโอเคจริงที่เลือกซื้อร้านเนี้ยเพราะว่า รู้สึกว่าแบบสงสารเขาด้วยแล้วก็รู้สึกว่าเขาอารมณ์ดีอ่ะมือเดียวแต่คือเขาชำนาญมากอ่ะเออ จริงรอบหน้าเราทำป้ายมาให้เขาก็ได้นะ
อืมอืม
ที่เขาเห็นเราเต้นหน้าร้านเมื่อกี้เขาเลยบอกว่าอาจได้เดี๋ยวจัดให้เขาเลือกเพลงมาเอวลั่นปัด แสดงว่าเคยดูคลิป เอาไป อันนี้เป็นถุงของน้องอันนี้เป็นถุงของเรา ใหญ่เท่ากันเลย ไปเดี๋ยวเราไปทำงานกันเถอะไป สวัสดีค่ะไปแล้ว
ขอบคุณครับผม
และนี่ก็คือภารกิจสุดท้ายนะคะแต่ไม่ท้ายสุดตอนนี้เราอยู่ที่รูทหกสิบหกนะคะวันนี้เราเต้นกับ พาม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 
อันยองมาเซโอมิวครับ
วันนี้เราเต้นกี่รอบ
โอ้ยเหี้ยสี่
สี่รอบ
สี่รอบอันนี้แบบว่ามีโชว์ด้วย
เออรอดู ไปเดี๋ยวเราแนะนำให้รู้จักกับหัวหน้าเราหน่อยที่จ้างมาเต้นรูททุกวันไป
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ แหม แหมทำเป็นเสียงลำแนมพูดดังๆพูดดังๆ
ชื่อนพครับผมสวัสดีครับ
โสดไหมโสดไหม
โสดครับผม
จะจ้างตลอดไหม
ตลอดจ้า
มีหลักฐาน
รักมากเลยแก๊งนี้รักมากเลย เดี๋ยวปีใหม่มาดูสาวๆมาเต้นกันนะครับ
สงกรานต์ปีนี้ก็ต้องได้เต้นบอกไปแล้วถึงพี่นพไม่จ้างกูก็จะเต้น
การแล้วก็จะจัดงานใหญ่ด้วย
เออ
เพราะว่าก็แวะเข้ามานะครับ
เย้
To get back, I know it's over, but before you leave, usually I would never, would never even care. Baby, I know you're creeping,
ตอนนี้เต้นเสร็จแล้วนะคะ เป็นเวลา
เที่ยงคืนห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า ห้าสิบนาที
ตีหนึ่งห้าสิบ แล้วเดี๋ยวเราไปหาน้องหมากันภารกิจเรายังไม่จบค่ะทุกคน
ไปครับ
ไปค่ะน้องหมารออยู่
ไปครับ ครับ
พี่กูลุ้นอ่ะ
อยู่
กูลุ้นว่าน้องจะอยู่ไหมอ่ะ อ้าว
เยี่ยแล้ว
เอ้ยอยู่
เอ้า
สามตัวเองเหรอ
เอ้านู่นเฮ้ยกระดิ่งหางกระดิ่งหางแล้ว
เอ้ยอยู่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  มานี่ถือหมูเอง นี่มา นี่มา อุ้มอุ้มอุ้มโอ้ หอมไหม หอมไหม ไปเรียงแถว
นี่มา
เรียงแถว เรียงแถว
ไป หมาตีหน้าแล้วอุ๊ย
หางตีน่า
เอ้า
โอ้โหกว่าจะกินเอ้ยมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ครบเลยเนี่ยอย่าแย่งคนอื่นเอาไปน้ำตาล เอา
มาให้บ่อยแค่ไหน มา
บ่อยนะบ่อยจนพี่แมนบอกว่าขอบ้างก็ได้มันมีคนให้มันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย คือนี่ก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันมีคนให้ไหมปลอกคอก็ไม่มีอะไรเงี้ยแต่เคยมีวันหนึ่งแบบ ขับมาลงทางด่วนอะไม่ได้แวะให้นะแต่ว่ามีคนอะแวะให้ก็เลยแบบเออก็ยังดีอย่างน้อยก็แบบไม่ได้รู้สึกผิดมากที่แบบว่าไม่ได้มานึกออกปะ
มันจะอุ้มเลย
แล้วตอนนี้นะคะเราก็เสร็จสิ้นภารกิจของวันนี้แล้วค่ะ happy คือมาเจอน้องหมาคือหายเหนื่อยเลยใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะพูดจบให้หน่อยดิพูดปิดรายการให้หน่อย bye bye ค่ะ เย้อ่ะเดี๋ยวเราปิดรายการด้วยน้องหมาแล้วกันนะ <laughs> ตัวหนักมาก bye bye อ้าวดมตีนแล้ว
อ้าวอ้าว
three two one ไปเอวลันปัดลันปัดลันปัดเอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงเอวมันลันเสียงดังดังปัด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  เอวลันปัดลันปัดลันฝากติดตาม อี พี ต่อไปด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ